ว่าสิเอาขึ้นไปท้ายเมืองพี่น้องโอ้หมดแดง เมือง สวยย่างหักเลยน้ำหวานไหม เต็มเลยครับ เมือง ใกล้ครับ เอา อันนี้พลาดน้ำหวาน โอ้ เจอของใหญ่ครับ ผึ้งหลวงครับผม นี่อยู่ข้างทางเลย ต้องจัดแล้วครับมืออื่นกระโป แบบนี้ต้องจัด สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับมา สวัสดีครับผม ได้เวลามาสำรวจมิมครับ ไก่เดือนหาแล้ว มาก่อไผ่เก่า เจอมันครับ อยู่ทั้งผล ปีที่แล้ว มันเห็ดทั้งอยู่ต่ำๆปีนี้ก็ขึ้นไปอยู่สูงแท้เนาะ เดี๋ยวขอเช็คมึงกัน ว่ามีน้ำหวานไป แถวนี้ ดอกไม้บ่ท่านออกอยู่ครับ ทางอื่นเพิ่น ดอกไม้เพิ่นออกคักหรอ ไม่รู้ว่าสิมีน้ำหวานบ่เดี๋ยวขึ้นไปเมืองครับ <coughs> เดี๋ยวสิเอาลงไม้เมือง ลังแหลก มิมลังแหลก <laughs> ของฤดูกาลเลยเด้พี่น้อง คุณครับอยู่หุ่น ไปเตรียมอุปกรณ์ เอาง่ายๆหรอก ว่าสิเอาขึ้นไปท้ายเมืองพี่น้องโอ้หมดแดง เมือง สวยย่างหักเลยน้ำหวานไหม เต็มเลยครับ เมืองมันจำครับพวด บ่ท่านปิดตาครับมดแดงย่างหลาย มดแดง เต็มกอไผ่อยู่ มีมดแดงเสย เลยฝ่าเอาลงมามึง บาทน้อยนึงครับเนี่ย ไปเจ็บลังแรก หัวน้ำแจ่มๆ มา ต่อ ลังที่สองครับผม ลังบางใหญ่ ครับแต่ว่า หัวน้ำทรงคืออยู่ครับลังนี่ นี่ครับผม โอ้ โอ้หัวน้ำยังแจ่มครับ หัวน้ำแจ่มๆเลย หาหมองตั้งกล้องกัน มันบังตัวนี้ น้ำสวยครับผม คัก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  คักคัก <laughs> ใกล้ครับ เอา อันนี้พาดน้ำหวาน โอ้ อืม น้ำหวานแตกอีกแล้ว เอาเฮ็ดงามๆมา อ่า โอ้เห็น ไม้ไผ่ผาดหัวน้ำหวานอยู่พี่น้อง บ่เห็นว่าหัน มึง เอาหาไปกินเองหรอครับ บ่ได้ไปขายหรอก สวยๆเลย ก่อนหัวน้ำไหม งามครับ ตั้งนี้เจสอนหลาย ไปหาอีกจะครั้งครับมีเวลาบ่บ่หลาย เจอของใหญ่ครับ ผึ้งหลวงครับผม อยู่ข้างทางเลย ต้องจัดแล้วครับมืออื่นกระโป แบบนี้ต้องจัด โอ้โห บักใหญ่เลยครับ สวย สวยสวยสวย แต่ว่าสูงจักหน่อยหนึ่ง สวยสวยสวย แจมเดี๋ยวมืออื่นมาจัด อย่าเพิ่ง ประมาณสิบเมตร ขึ้นได้แล้วแม่เนาะเอาประจำไหม หาหาแนวนี้ อย่าเพิ่งบอกคนเด้อป่า อย่าเพิ่งบอกคนเด้อครับ บ่มีคนเห็นเลยนี่
บอกเลยเนาะ
มันบังตาไหม
บอกเลยบอกเพิ่นวันเขามีคนดอกไม่ใช่ในจ้อยล่ะเพิ่นเอาไปก็ตายโอ้ย เอาไปไกลเพิ่น
โอ้ยหาว่าอะไรต่อไปไกลเมืองหังในเบียงเนาะบักจ้างไงเนาะ
ไห้
มาเมืองพี่ มาเมืองพี่ โอ้ย ดำดำเลยวะ นี่แม่ดำดำไหม เดี๋ยวเห็นว่าเอานี่ สายตาสั่นดิ
อยู่สูงมาเลย
สูงเติบแล้วง่านี่ไหมง่าออกมานี่ ดำดำเลย
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เพิงแล้วเนาะ เพิงหลวงไหม
โอ้โหล่ะ
แมน
ป้าที่เอาได้
เดี๋ยวสิมาจัดการอื่น
ที่ได้เกี่ยวกับคือว่าเขาอยู่
โอ้พอเพิงกับพ่อแล้วเราหามิมแล้ว
ที่ได้
ขึ้นไปเอาตัว
อามันทั้งหมดตัว มันบัง
เออมันบังคนพอเห็นนี่ว่า ขึ้นง่ายพร้อมแล้วนี่ ขึ้นง่ายๆเลย
หัวน้ำยังไงหัวน้ำเลย
บ่หัวสิมีน้ำมืออาทิตย์ว่าหันผมไปเอาได้น้ำกลมเดียวหนึ่ง
เอาไปเอาน้ำไปเห็นยัง
ไปขายตัวน้อยมีคนสั่ง
ที่
กับผมหาขายเนาะ
ทุกคนยังว่ากูเลี้ยวขึ้นไปบนนี้มันมันอยู่ไรรอง
บ่บ่เห็นดอกแต่ผมกับผมก็เห็น
มัน มันรองมันมาอะไรนี่เนาะมันรองมันตันกันมันควงเย็นอยู่อันนี้มัน
แม่นครับ มันเสียงตาคนเห็น
เออมันเสียงตาคน
เดี๋ยวมื้อเช้าสิมาเอา
สุกคนอยู่น้ำมันได้หรอนี่
นี่ครับผมสองห้างพอเลยพอเพิ่งแล้ว กลับบ้าน
เขาเช่าเขาเช่ามันบ่เงี้ยมันขึ้นดิเช่าไปเลย
ประมาณ ประมาณสามโมงกว่าๆครับ
เออเดี๋ยวมาเบิ่ง
พอดีละมาน บอกคนให้นำ
บอกเขาเลย
บอน
หกโมงไปละเขาก็จะเช่าอยู่ไป
สามสี่โมงกว่าละสวยสวยสวย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์น้ำเนี่ย ช่วงอาทิตย์วิเศษสมบัติเจอเผิงหลวงอีกแล้ว คือฟุกจังครับปีนี้ มาหามิมพ่อตะเผิงหลวงครับ เผิงหลวงหลาย ไป พรุ่งนี้เจอกัน เตรียมอุปกรณ์กัน